สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 นะคะ @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ แต่ก็อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ ลองรับฟังรับชมโดยดุลพินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะคะ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์อีหลีทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโต จะชัวร์ 100% ของท่านนะคะ ฟังเพื่อความสนุก แต่ถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีนะคะ ก่อนให้ไพ่เล่าเรื่องแม่หมอขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ อยากเป็นแม่หมอก็อยากเป็น อยากขายของก็อยากขายนะคะ เพื่อปากท้องว่าซั่นนะคะ อันดับแรกของเรานะคะ แผ่นทองนะคะ อัญเชิญท่านนะคะ มาจากอินเดียนะคะ ปลุกเสกทางพราหมณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะมีองค์พระนารายณ์นะคะ ปางปรจีค้าขายนะคะ พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่สุรัสวตีนะคะ พร้อมทั้งห้าพระองค์นะคะ ดึงดูดโภคทรัพย์โชคลาภนะคะ ถ้าผู้ใดมีโชคลาภบูชาท่านไปก็สิมีโชคนะคะ แต่ผู้ใดบ่มีกะสิได้โชคทางด้านอื่นก็ว่ากันไป สิโชคหยังก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนแผ่นนี้นะคะ โชคลาภนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศกับพระแม่ลักษมี ท่านจะประทานพรด้านโชคลาภต่างๆนะคะ กับความสำเร็จด้านต่างๆ สติปัญญามาครบพร้อมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นยันตระของสองพระองค์ท่านนะคะ โชคลาภเน้นไปนะคะ ผู้ใดสนใจแบบใดก็ทักมานะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำหอมนะคะ ลงน้ำเมตตาแล้วเรียบร้อย ปลุกเสกแล้วเรียบร้อย มีเสน่ห์นะคะ มีหลายกลิ่นนะ กลิ่นดึงดูดโภคทรัพย์นะคะ หรือว่านะคะ มีน้ำเมตตาดึงดูด ใช้แล้วสามีรักสามีหลง หรือคนฮักใกล้ เวลาอยู่ไกลๆ ผู้ใดก็มีเสน่ห์ว่าซั่นนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาถามเบิ่ง ส่วนอันนี้นะคะ เป็นกำไลพญานาคนะคะ ปลุกเสกแล้วเรียบร้อย บ่แม่นทองแท้เด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ด้านท้ายเป็นหินไหมทอง ใส่สวยละหนึ่งนะคะ ผู้ใดสิซื้อเป็นเซตหรือแยกก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณเลยนะ มีน้ำเมตตาใส่แล้วสวยแน่นอน แล้วก็ดึงดูดโภคทรัพย์ต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นหินแท้ 100% เป็นหินพระธาตุนะคะ อาจารย์ใส่ติดตัวทุกวันเลย ไปไสก็ใส่ว่าซั่นนะคะ ปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกไป ดึงดูดแต่พลัง energy ดีๆ ทำให้เราใจเย็นมากขึ้น ผู้ใดใจร้อนนะ ใส่แล้วใจเย็น แล้วก็ดึงดูดการเงินได้ดีนะคะ เฮ็ดอิหยังกะผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก็เราถ้าคนยิ่งคนหมั่นสร้างบุญนะคะ รับรองถ้าใส่หินพระธาตุนะคะ จะดึงดูดโภคทรัพย์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีสติปัญญามากขึ้นด้วย เพราะทำให้เราใจเย็นนั่นเองนะคะ ผู้ใดอยากสนใจ บ่ว่าสิออเดอร์อิหยังก็แล้วแต่ เฮาแถมเลขมงคลให้ไปจุดนะคะ ได้เลขพร้อม ถูกหวยพร้อม ผู้ใดมีโชคจุดก็สิได้โชคนะคะ สิแถมให้ไปทุกคน แล้วบ่พอค่ะ เฮาสิให้นะคะ อาจารย์สิให้ดูดวงฟรี 1 ต่อคนต่อ 1 ออเดอร์นะคะ 299 ฟรีให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ เอาแบบจัดเต็มเลยค่ะ แต่ผู้ใดบ่อยากเบิ่งตอนที่อาจารย์ขายของกะเน็กวิดีโอไปตอนเบิ่งเล่าเรื่องเลยก็ได้นะคะนะ อ่ะ เป็นอันว่ามื้อนี้เฮาจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อนะคะ มีคนแอบมองคุณเงียบๆ นะคะ คุณมีเสน่ห์มากตอนนี้และเพอร์เฟกต์ในสายตาเขา เพราะคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนก่อนนั่นเองนะคะ เขาเป็นผู้ใด เฮามาเบิ่งกันนะคะ มา เรามาดู energy ของเฮาก่อนเด้อค่ะเด้อ เฮาเป็นจั่งใด เฮาเปลี่ยนไปจั่งใดนะคะ เฮาเป็นจั่งใด อ่ะ แต่ก่อนนั้นนะคะ ขอดูแต่ก่อนนั้น ขอดู energy ของคุณก่อนนะ energy ของคุณนะคะ แต่ก่อนนั้นนะคะ แรกเลย ก่อนที่เขารู้จักคุณนะคะ ไพ่ใบแรก แต่ก่อนคุณเป็นเช่นไร Five of Pentacles แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ขาดแคลนเรื่องการเงิน ขาดแคลนเรื่องความรักนะคะ ขาดแคลนทุกสิ่งเลยว่าซั่นนะคะ หรือคุณเคยเดินออกจากความสัมพันธ์เก่าๆ แล้วมาเจอคนที่คุณรู้จักหรือคนที่แอบมอง คุณก็ไม่ ไพ่ยังไม่บอกว่าใครเนาะ เพราะว่าคุณเดินออกจากสิ่งต่างๆ ความขาดแคลน คุณเคยขาดแคลนมาก่อนในสิ่งต่างๆ การเงินน่าจะเป็นการเงินอันดับแรก ขาดทุกอย่างเลยค่ะ 5 เหรียญนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงการขาดแคลน เดินออกจากสิ่งเก่าๆ คุณเป็นคนพยายามเดินออกจากสิ่งเก่าๆ ไฟกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคที่ขาดแคลน ขาดแคลนเรื่องการเงินนะ ขาดแคลนเรื่องความรักก็เป็นไปได้ หรืออยากได้อะไรมาเติมเต็มนะคะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ขาดแคลนสมัยแต่ก่อนนะ เงินแล้วก็ความรักหรือขาดแคลนสิ่งต่างๆ ที่คุณยังมีความรู้สึกบ่เติมเต็มคุณนั่นเอง อ่ะ เฮามาเบิ่งไพ่ใบต่อไปขยายนะคะ ตอนนั้นคุณเป็นคนที่ขาดมากนะคะ Ten of Cups แต่คุณน่าจะขาดเรื่องความรักนะคะ คุณเป็นคนที่รักคนนะคะ รักใครรักจริง รักครอบครัว รักคนรอบข้าง รู้จักให้ คิดถึงคนอื่นอยู่เสมอก่อนที่สิมาคิดถึงเจ้าของนะคะ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณน่าจะมีปัญหาอุปสรรคแต่ก่อนอาจจะขาดแคลนเรื่องความรักนะคะ พอเจอใครก็ทุ่มแต่ความฮักให้เขา นึกเขาก่อนอยู่เสมอ บ่ว่าเขาสิเป็นคนรอบข้างคุณ สิเป็นแฟนคุณ หรือเพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่ คุณจะนึกถึงคนอื่นอยู่เสมอ และคุณเป็นผู้นำของครอบครัวได้นะ Ten of Cups เป็นคนที่รักครอบครัวมากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็มีอะไรก็จะทุ่มเทให้เขา แต่แปลกเด้อค่ะเด้อนะคะ คนรอบข้างมักเห็นว่าเป็นของตาย ยิ่งเราให้ความรักเขามากสักเท่าไหร่ จากที่แม่หมอรู้จัก energy ของคนที่ได้ไพ่ 10 ถ้วยนะคะ มักจะโดนเอาเปรียบอยู่เสมอ เพราะว่าคิดว่าเป็นของตาย ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคนอื่น คิดว่าเราหัวอ่อนว่าซั่นนะคะ คือสิหมายความว่าเฮากินหญ้าประมาณนั้นนะ คุณกินหญ้าหรือเปล่าว่าซั่นนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาสิพิสูจน์ เฮาบ่ต่อไปมาเบิ่งขยายไพ่ 10 ถ้วยนะคะ เป็นจั่งใดต่อนะคะ คุณเป็นจั่งใด อ่ะเอะ Page of Swords นะ คุณก็ตื่นรู้สิคะ หลังจากกินหญ้ามาโดน <laughs> ขอประทานเอาว่าอภัยเด้อถ้าหากเว้ามีการเฮ็ดให้มันดูมันตื่นเต้นในการเว้านะคะ ถ้าเว้าบ่ม่วนก็ขอประทานอภัยนะจ๊ะคุณก็มีความรู้สึกว่ากินหญ้ามาโดนนะคะ เลยมีความรู้สึกว่าความฮักที่ดีต้องให้มีความรู้สึกว่าได้และรับในเวลาเดียวกันถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ลุกขึ้นมาปฏิวัติเจ้าของค่ะ ลุกขึ้นมาปฏิวัติเจ้าของ คือถ้าเฮ็ดแบบเก่าผลลัพธ์เก่าๆก็สิคือเดิมนะคะ เพราะ Page of Swords นะคะ ตื่นรู้เริ่มคิดเข้าข้างตัวเองบ้าง เริ่มเอาความรู้สึกตัวเองบ้าง เริ่มมาเวของเจ้าของบ้างนะคะ เด็กถือดาบนะคะ Page of Swords นะคะ เอาความคิดตัวเองเป็นหลักบ้าง ไม่โอนอ่อนผ่อนตามคนอื่นนะคะ เอารักตัวเองมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเด็กเด็กถือดาบสิเป็นคนที่ฮักเจ้าของ เอาความคิดเจ้าของ เชื่อมั่นเจ้าของบ่ไปสิบ่แล่นตามไผแล่นตามเจ้าของเป็นหลักเด้อค่ะเด้อเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวคุณเองฮักเจ้าของหลายหลายเด้อค่ะเด้อรักเริ่มคิดริเริ่มว่าสิเฮ็ดอีหยังดีให้กับชีวิตเจ้าของหลังจากกินยามาโดนว่าซั่นอาจารย์ทำไมเป็นหยังอาจารย์ถึงบอกเขาว่ากินยาคือคำว่ากินยาเนี่ยเฮาทุ่มเทให้เขาบ่ว่าคนที่อยู่รอบข้างบ่ว่าสิแฟนบ่ว่าคนในครอบครัวบ่ได้หมายความว่าบ่ดีได้ฮักหลายกะเจ็บหลายความหมายของอาจารย์เด้อค่ะเด้อว่าสั่นนะคะ อย่าเข้าใจอาจารย์ผิดเด้อค่ะเด้ออ่ะไปต่อค่ะขอไปต่อเด้อไพ่ใบนี้คืออะไร The Lover เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อคุณตื่นรู้เลิกกินหญ้า เลิกทุ่มเท เลิกวิ่งตามบ่ว่าสิวิ่งตามคนในบ้าน คนในครอบครัว เพื่อนฝูงให้มากจะเกินไป คุณรู้แล้วนี่อันไหนควรให้และบ่ควรให้นะคะ The Lover คุณเป็นคนที่รู้จักรับ รู้จักให้ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่วิ่งตามนะคะ ก็จะมีคนแลนตามคุณนะคะ The Lover โอ้ยเสน่ห์ดูดีมีเสน่ห์มากนะตอนนี้นะคะ ผู้ใดก็อยากสิเขามาไก่สิค่ะตอนนี้ เพราะว่าคุณบ่ได้คุณมีความรู้สึกว่าคุณคู่ควรที่จะได้มั่งแล้วว่าสั้นนะคะเพราะให้มาหลายแล้ว คุณก็หยุดให้บัดนี้คนอื่นก็สิให้เจ้าตัวบาทที่นี่ว่าสั้นนะคะ The Lover ราศีมิถุน Lover มังกรนะคะ Lover อีหยังเนาะบาทที่นี่อ่ะ เดี๋ยวเด้อ The Lover ราศีมิถุนนะคะ ผู้ใดเกิดราศีมิถุนแน่นะคะ มิถุนตุลกุมก็ได้เด้อ มิถุนนะคะ ราศีมิถุนนะคะอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาไปต่อนะคะ ขอขยายนะคะ ขอขยาย Lover หน่อยนะคะ ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่วิ่งตามความรักแล้ว เดินออกจากความรัก คือรู้จักให้รู้จักรับอันไหนไม่คู่ควรคุณก็ปล่อยประมาณนั้นนะคะ ความรักต้องได้เพราะคุณตื่นรู้แล้วต้องได้รัก กับ ต้องได้มีการกลับมาบ้าง ไม่ใช่ให้มีแต่ให้ให้ให้อย่างเดียวว่าสั้นนะคะอ่ะไพ่ใบนี้คือเช่นไร Death นะคะ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่านะคะ balance และเยียวยาเจ้าของ Death มีสติ มากขึ้น เบิ้งเจ้าของเยียวยาเจ้าของ หรือตอนนี้คุณเป็นคนราศีพิจิกได้เด้อค่ะเด้อเป็นคนที่มีสติมีปัญญา เป็นครูบาอาจารย์ได้เรียนรู้หรือทำงานเกี่ยวกับหมอครูบาอาจารย์ได้หมดนะหมอเหตุงานเกี่ยวกับ การกุศลได้หมดค่ะเหตุงานการกุศลซอยเหลือผู้อื่น ถึงคุณสิฮักรู้จักฮักคนก็จริงอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณรู้จักรับรู้จักให้นะคะเรียนสูงค่ะ สติปัญญาเป็นเลิศนะคะ อยู่คนเดียวได้ดีค่ะเหตุงานเกี่ยวกับการกุศลได้หมดเด้อค่ะเด้อว่าสั่นนะคะอ่ะหลังจากตื่นรู้จากการกินเลิกกินหญ้าแล้วนะคะ เจ้าก็สิตื่นรู้ว่าอันไหนสิ่งที่คู่ควรกับคุณและไม่คู่ควรนั่นเอง คุณก็จะ พัฒนาอันไหนบ่แมนอันใดบ่ใส่คุณก็สิเงียบ คุณก็สิบ่เว้าคุณก็สิบ่ take action ใด ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณนิ่งแล้วก็ อันพิจารณาท่องแท้มีสติมีปัญญาเป็นเลิศเลยค่ะ ตอนนี้มีเสน่ห์มากดึงดูดมากอะขออีกหนึ่งใบฝั่งของคุณนะ ปัจจุบันนี้คุณเป็นเช่นไรนะคะ เปลี่ยนไปจากไม่เหมือนเดิมว่าสัน โอ้โห Three of Swords นะคะ คุณน่าจะเจ็บกับเรื่องความรักมาก่อน คุณก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะ คนที่อาจจะมีคนดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์รักซ้อนรักสามเศร้า มันก็เลยเฮ็ดให้คุณนะคะ มีความว่าเจ็บว่าสั่นนะปัจจุบันนี้นะ คุณเลยพยายาม healing และเยียวยาตัวเองว่าสั่น Three of Swords น่าจะสามดาบรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนะปัจจุบันนี้นะคะ คุณก็เลยไม่โฟกัสกับความรัก เดินออกจากความหัก นะคะ หันกลับมาโฟกัสและเยียวยาเจ้าของวาสันนะคะอ่ะขอดูปัจจุบัน ต่อจากสามดาบเราเป็นเช่นไรนะคะ ตอนนี้คุณเป็นเช่นไร ตอนนี้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นงานใหม่นะคะ เริ่มต้นกับสิ่งที่ธุรกิจของคุณ หรือคุณดวงกำลังสิมีโชค ได้เงินก้อนเป็นไปได้นะเฮ็ดงานสายจิวเวลรี่ได้หมดทั้งก๊อปของเก๊ทั้งของจริงของปลอมได้หมดค่ะนะคะ ดวงคุณกำลังเริ่มต้นกับสิ่งดีๆ ชีวิตใหม่ๆ งานใหม่ๆ Eight of Pentacle นะคะ ได้เงินก้อนเร็วๆนี้ล่ะค่ะนะ ผู้ใดมาเจอคลิปนี้นะคะเฮ็ดงานสายนะคะ พวกจิวเวลรี่ได้หมดนะ ของก๊อปของปลอมไปจังซี่ก็ได้เด้อค่ะเด้อนะจังซี่ก็ได้หมดเด้อค่ะที่แม่หมอใส่นะคะจังซี่ได้หมดนะคะ อันนี้ก็ Three of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่นะคะ เจ็บช้ำกับความฮักนะคะสามดาบรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ คนที่คุณเข้าไปในวังวนของคนรักนั่นแหละ แล้วคุณก็ได้เยียวยาเจ้าของเลิกกินยาก็ย่างออกมานะ <laughs> เลิกกินยาก็เลยย่างออกมาบ่ได้โฟกัสเขาบ่ได้โฟกัสผู้ใด โฟกัสแต่เรื่องชีวิตเจ้าของณตอนนี้นะคะ ตอนนั้นคุณออกจากความสัมพันธ์ตื่นฮู้แล้วก็นะคะหันกลับมาเยียวยาเจ้าของรักเจ้าของนะคะ อยากให้คนฮักหรือคนที่เรามีแต่ให้ฝ่ายเดียวแต่ก่อน ต่อไปนี้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก็สิมีคนแลนหาแต่คุณละบัดที่นี่นะคะไพ่ขึ้นแบบนั้นเด้ออ่ะมาไปต่อค่ะ ขอไพ่ขยายนะคะ ตอนนี้เป็นเช่นไร The Emperor นะคะ ต้องบอกว่า energy ของคุณตอนนี้ปังมากนะคะโฟกัสเรื่องการเงิน โฟกัสเรื่องหน้าที่การงาน โฟกัสเรื่องความเป็นอยู่ โฟกัสชีวิตของเจ้าของอย่างเดียว ความฮักบ่ยุ่งนะคะ โฟกัสแต่เงินอย่างเดียวเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีนะ คุณตื่นจากการกินยาว่าซั่นนะคะ อาจจะใส่สแลงคำนี้ ตื่นจากการบ่ได้กินยาแล้วว่าซั่นเถอะ มีสติ มีปัญญา มีความรู้อันใดโฟกัสอันดับหนึ่ง อันใดโฟกัสอันดับสอง อันใดโฟกัสอันดับสามที่ดีที่สุดกับชีวิตคุณ ตอนนี้คุณตื่นรู้แล้วเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะว่า Death นะจบนิ่งตายแล้วเกิดใหม่ rebirth นะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณตอนนี้สิ่งที่คุณสำคัญที่สุดคือชีวิตคุณว่าซั่นนะคะ คุณไปเยียวยาตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบ่โฟกัสเรื่องความฮักเลยค่ะนะคะไพ่บอกแบบนั้นเด้อนะคะอ่ะขอไปต่อค่ะ ขอขยายอีกไพ่ของคุณเป็นเช่นไร โอ้โห Queen of Pentacle ตอนนี้ฟูฟ้าหมาเห่าค่ะ การเงินนะคะ เพราะว่า The Emperor เป็นคนที่รักความก้าวหน้าแล้ว รักตัวเองอเปตัวเองนะคะ อยากได้อีหยังก็ให้เจ้าของค่ะ อยากซื้ออีหยังก็ซื้อให้เจ้าของ อยากสวยก็สวย อยากเฮ็ดงามก็เฮ็ดงามค่ะ ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปจากคนเดิมๆนะ คนเก่าลุคเก่าเห็นบ่คนเก่าลุคเก่าที่แบบบ่แต่งโตบ่ใส่เสื้อผ้าสวยบ่ดูแลเจ้าของบ่ใส่ของสวยของงาม แต่งโตสบายสบายชิลๆแต่ตอนนี้ไม่ชิลแล้วเด้อณปัจจุบันนี้ คุณเป็นคนที่มี Energy perfect ดึงดูด power ศักยภาพของคุณน่ะ ดึงดูดให้ใครหลาย ๆ คนมาหลงไหลได้ปลื้มคุณวสันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอปรบมือให้กับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ถ้าเป็น energy ของคุณนะ คุณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากคนที่ไม่เก่ง จากคนที่ไม่มีความสามารถจากคนที่อยากได้แต่ความรักมาเติมเต็ม แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณคิดได้นะคะ คุณตื่นรู้แล้วนะคะไม่ได้กินหญ้าคือแต่ก่อนนะ <laughs> ตอนนี้กินเงินแทนนะคะ ว่าไพ่บ่งบอกถึงตอนนี้คุณตื่นรู้แล้ว ชีวิตสิ่งที่สำคัญที่สุดบ่ใส่ความฮักค่ะ แต่ก่อนคุณอาจสิขาดแคลนเรื่องความฮักก็เลยคุณเลยโหยหา แต่ตอนนี้สิ่งนี้ตอนนี้คุณตื่นรู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคืองานกับเงินนะคะ โฟกัสสุดยอดเป๊ะปังอลังการค่ะ ขอแสดงความยินดีเด้อคุณบ่โฟกัสเรื่องความฮักเลยค่ะ เพราะคุณอาจจะเคยเจ็บมาก่อนนะคะอ่ะขอเบิงอีกเด้อ energy ของคุณปังมากนะอ่ะใบสุดท้ายของคุณเป็นใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ Two of Pentacles อ่ะตอนนี้คุณอาจจะมีใครเข้ามาให้คุณเลือกถึง2คนนะคะ2คนนะคะ หรือมีมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ มี choice ให้เลือก2คนขึ้นไปนะ คุณยังบ่ทันตัดสินใจ คุณอาจกำลังสิเบิงเบิงอยู่นะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะสิแบบตัดสินใจแบบเร่งด่วน แต่ตอนนี้อะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะสี่เบิงแบบชนิดวานะคะ เบิงเอาให้ถึงพริกถึงขิงเอาให้ถึงรูขุมขนนะคะ เพราะตอนนี้คุณมีสติมีปัญญาแล้วอะไรที่เข้ามาในชีวิตฉันนะคะ ต้องคู่ควรกับฉันจริง ๆ เพราะว่าฉันเป็นคนที่นะคะ ไม่เหมือนเดิมนะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะคะบ่คือเก่านะคะะขอดู energy ของคุณอีกหนึ่งใบ แล้วค่อยไปดู energy ของเขานะคะขอดู energy ของคุณใบสุดท้ายแล้วกันนะเป็นเช่นไรนะคะ The Tower จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่ส่งพัสดุครับผม
เข้าเลยค่ะ
โอเคได้ครับผม
ชีวิตของคุณกำลังจะ The Tower หมายถึงชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง แบบฉับพลันอ่ะขอขยายอีกหนึ่งใบแล้วกันสิมีการ The Tower ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมก็ได้เด้อธาตุลมนะคะ The Tower นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จับให้เด้อนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน อุ้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะ เป็นเรื่องอะไรนะคะEight of Pentacles น่าจะเป็นเรื่องการเงินค่ะ การเงินของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ เอาจดให้หน่อยเดี๋ยวเพราะว่ามันทำวิดีโอค่ะอยู่ เบอร์
208 บาทเดี๋ยวผมส่งไปทางข้อความนะ
โอเค 31เท่าไหร่
299
299โอเค
โอ้เดี๋ยวตัวที208พี่
208 บาท
ได้ครับ
ส่งมาทางข้อความนะคะ The Tower ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะเข้ามาเบิ่งกันนะคะThe Tower หมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร ขออีกหนึ่งใบเด้อค่ะเด้อนะคะ เปลี่ยนแปลงไปทางทิศใดนะคะอ่ะขอเบิ่งอีกหนึ่งใบนะของคุณนะ จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางใดขอไพ่บอกที อ่ะ โอ้โห The Strength นะคะ คุณจะเข้าฟิตเนสนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบชีวิตคุณจะเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งและรวยนั่นเองนะคะ เปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองให้สวยกว่าเดิม ให้ฟิตกว่าเดิม ให้เก่งกว่าเดิม ให้charming กว่าเดิม ให้perfect กว่าเดิม คุณไม่เหมือนเดิมจริงๆ ต้องบอกว่าคนเก่าตายไปแล้ว คนใหม่เป็นเวอร์สั่นใหม่ว่าสั่นนะคะบ่แปลกใจนะคะว่าคนคนนั้นของเจ้าเป็นอีหยังถึง แอบมองความเปลี่ยนแปลงของคุณไปเรื่อยๆนะจ๊ะนะคะอ่ะขอเบิงของ energy ของคนที่แอบมองคุณนะคะ เป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ขอเบิงแน่นะคะ อ่ะคุณสวยดูดีมีเสน่ห์หุ่นเสียมากนะคะ The Strength นะคะ โอ้โห ราศีสิงห์เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณเก่งมากขอแสดงความยินดีค่ะ ขอดูคนที่แอบมองคุณหน่อยนะอ่ะ King of Cup นะคะ โอ้โห เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ในสังคมของเขานั่นแหละนะคะ มีเสน่ห์ใครเห็นก็นะคะอยากเข้าใกล้นะคะ อยากเข้าหาดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีนะขอดู energy ของเขาแค่3ใบพอ เพราะปกติแล้วก็นะเราอยากรู้ว่าใครนะคะ คนที่มีบุคลิกเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ใครเห็นก็จะแบบรู้สึกว่านะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีประมาณนั้นเด้อค่ะเด้ออ่ะขอเบิ่งอีกนะคะ The Hermit เป็นคนที่เงียบ เป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นหนอนหนังสือ เป็นคนที่อันพวกเขาเอิ้นอย่าง introvert นะคะ ชอบอยู่คนเดียวนะชอบอ่านหนังสือ เป็นคนที่มีความรู้มากนะคะ คนนี้ฉลาดค่ะ ฉลาดนะ หาเงินเก่งเจ้าชู้นิดๆนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ลักษณะของเขาตรงบอนะคะ The Hermit ราศีกันย์นะคะ มาขอเบิ่งอีก energy ของเขานะ ว่าไวๆอ่ะ energy ของเขาเป็นยังไงโอ้ Four of Swords นะนิ่งมาก เป็นคนที่อยู่กับตัวเอง ไม่โฟกัสใคร แต่แอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะ เป็นคนที่นิ่งนั่งนิ่งๆเงียบๆดูห่างๆแต่ไม่ take action แล้วยิ่งเขาเป็นได้ The Hermit ด้วยนะคะไม่ต้องเว้าถึงเลยค่ะ สุดยอดเป๊ะปังอลังการมากเลยนะคะนะ โอ้ว่าแปลกใจค่ะ มันก็สมกับคำอันมาสมกับหัวข้อเลยค่ะ เป็นคนเงียบนิ่งบ่ take action ดูเงียบเงียบบ่เฮ็ดอีหยังเลยนะคะอ่ะบ่เฮ็ดอีหยังเลยค่ะคุณบ่อยากได้แล้วมันบอกนะคะอ่ะ Three of Pentacles นะคะ เขาอยากจะหาโอกาสหรือจะหาช่องทาง การกลับมาเจรจาและต่อรอง เพื่อได้คุยกับคุณ เพราะว่าคุณอาจจะมีประเด็นกับเขาเรื่องความรักว่าสันเขาก็เลยแอบ น่าจะเป็นคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าค่ะนะ Three of Pentacles นะคะ อยากกลับมาขอโอกาส อยากหาเพื่อนคุยมาช่วยเจรจาหรือไผก็เป็นไปได้นะ ต้องมีคนกลางค่ะ ต้องมีคนกลางถึงสิ เขาคิดว่าต้องมีคนกลางถึงสิราบรื่นนะจ๊ะ ตอนนี้คุณไปโฟกัสเรื่องชีวิตของคุณแล้วคุณบ่สนใจเขาบ่เว้ากับเขาบ่หยังเลยเขาก็ได้แค่แอบมองค่ะ เพราะว่าคุณบ่สนใจเขาอีกแล้วว่าสั่นนะจ๊ะอ่ะขอเบิ่งอีกหนึ่งใบนะคะอ่ะ King of Wands นะคะตอนคนนี้เป็นคนที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด้อเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เขานะอยากได้เพื่อนร่วมทาง อยากหาใครสักคนหนึ่งร่วมทางไปกับเขา เขาจะพยายามขอโอกาส พยายามกลับเข้ามา แต่นี่เฮ็ดได้แค่เงียบนิ่ง แต่ในอนาคตเขาสิเฮ็ดทุกวิถีทาง เพื่อหาคนเว้า หาคนคุย หาคนเจรจา หรือเพื่อนคนรู้จัก หรือคนที่คุณเคารพนับถือ ให้เพื่อไปต่อรองและเจรจา ให้คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ และมีคุณและเขาไปด้วยกันในชีวิตอนาคตข้างหน้า ว่าสั่นนะจ๊ะ โอ้โวโอ้โอ้อะโอเค คนเก่าเจ้านั่นละแอบมองตอนนี้ผู้คุณบ่สนใจบ่โฟกัสคุณไปเสีย คุณไปสวย คุณไปดูแลเจ้าของ คุณไป perfect อะขอเขาอีกหนึ่งใบนะจ๊ะ Three of Wands นะคะ ตอนนี้นะคะเขาไปเขาก็งานเขาก็เยอะรุ่นก็งาน อยากได้คุณเป็นหุ้นส่วนของชีวิต Three of Wands อยากได้คุณเป็นหุ้นส่วนของชีวิต บ่งบอกว่าเขาจะอยากได้คุณไปเป็นหุ้นส่วนของชีวิตคุณสิให้โอกาสเขาบออันนี้แล้วแต่เด้อผู้อ่านนะคะอ่ะขอเบิ่งว่าคุณสิให้โอกาสเขาบอถ้าเขากลับมาเบอร์ไหนอะกลับมาแล้วจะดีขึ้นไหมขอเบิ่งเนี่ย Four of Wands กลับมาดีขึ้นค่ะ จะให้ความชัดเจน จะให้ความมั่นคง เสร็จทุกอย่างเพื่อคุณก็จะให้โอกาสเขาก่อนว่า เขาลงทุนกับคุณจริงไหม คุณก็สิเบิ่งเขาก่อนว่า การกระทำของเขา take action จริงบอมาครั้งนี้ดีจริงบอพยายามจริงบอลงทุนจริงบอก็สิให้ความอดทน ให้เขาพยายามมากขึ้น ถ้าเขาบ่พยายามคุณก็บ่เปิดโอกาส แต่ถ้าเขาพยายามนะคะ ก็เหมือนนะสี่ไม้สี่ไม้เนี่ย อันไม้มันต้นไม้มันก็มีสี่เสาเนาะบ้านก็ต้องมีสี่เสา ก็ต้องเบิ่งเขาสิเฮ็ดได้ทุกสี่เสาบ่เจ้าเปิดโอกาสให้แต่ว่าก็บ่ให้100%ขึ้นอยู่ที่ความพยายามของเขาว่าสั่นเจ้าว่าจังสั่นเด้อนะคะ อันนี้คือตรงใจผู้ใดบอนะคะ ตรงใจผู้ใดบอนะคะ เขาสิดึงคุณกลับเข้าไปเพื่อได้นะคะ ไปต่อนั่นเองคนเก่าของคุณนะคะ ที่เขาเห็นคุณเปลี่ยนไปเยอะนะคะว่าสั่นเขาก็เลยอยาก commitment และอยากได้คุณเข้าไปในชีวิตเขาเพื่อก้าวไปในอนาคตด้วยกันว่าสั่นนะคะ ตรงใจผู้ใดกะ อันนี้คือดวง random เด้อค่ะเด้อทุกคนนะอย่าอินหลายเด้อค่ะเด้ออาจสิตรงของคุณหรือว่าตรงกับเป็นไปได้ นี่คือโชคชะตาของนะคะไพ่สำรับนี้นะคะ ส่วนตรงผู้ใดก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าหากบ่ตรงนะคะ อยากเบิ่งให้ตรงกับของเจ้าของกะทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวนะคะ คนใหม่ที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านนะคะ แต่ถ้าหากแม่หมอนะคะเว้าเสียงคำเว้าบ่สุภาพเรียบร้อย หรือว่าอาจจะมีaccent อีหยังบ่เป๊ะปังอลังการเด้อค่ะ ขอประทานอภัยไว้นะตรงนี้เด้อค่ะเด้อนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามากดแชร์กดถูกใจแล้วก็คนเก่านำเด้อค่ะเด้อที่คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับผู้อ่านมีแห้งหลายในการมาอ่านไพ่สำหรับให้แต่ละคนฟังในแต่ละมือนะคะ ว่าคิดว่าสิเฮ็ดมือละสองรอบ ตั้งใจสิเฮ็ดให้มือได้ละสองรอบบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้บ่อะเด้อค่ะเด้อ <laughs> เอาเป็นว่าจะพยายามนะคะ จะพยายามนะคะ แต่ยังบ่ได้ก็สิให้ได้สักหนึ่งรอบนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มีความรู้สึกว่าอยากให้ได้สักสองรอบนะคะ ก่อนจบกับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากเบิ่งอีหยังหรืออยากสั่งหยังก็ทักมาเบิ่งทักมาหาผู้อ่านแล้วกันนะคะบายบายเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า โชคดี มั่งมีสีสุขเงินล้นกระเป๋ากับทุกๆคนนะคะบายบายค่ะ